สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปาล์ม channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับสล็อต PG ครับมาอยู่กับค่าย The Win แปดแปด ครับผมมาอยู่กับเกมขุมทรัพย์แห่งแอทแทคครับผม วันนี้มาดูครับวันนี้ก็พกมาที่พันหนึ่งครับ bet ยี่สิบครับ มาดูครับ จะได้หรือจะเสียครับผมวันนี้ เอา bet สี่สิบเปิด auto ไปเลยครับมาสิบครั้งมาดูเอาครั้งแรกแตกสิบบาทครับ สิบสองบาทครับได้ไปยี่สิบสี่บาทครับคูณสามไปครับ โอ้โหไม่มาครับ ยังไงยังไงตัวสุดท้ายมาไหมมาไหม มาหน่อยโอ้ ไม่มาครับผม อะไรครับเนี่ย ไปครับ ต่อเลยครับ ยาวไปยาวไปครับผม โอ้โหจะเกลือไปไหนครับนี่เหลือหกร้อยมาตัวสุดท้ายต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ โอ้หมดแรงอีกแล้วได้ไปยี่สิบสี่บาทมาไหมครับตัวสุดท้ายยังไง ยังไงโอ้สวยครับผม สวยงามเลยครับผมมา มาดูครับว่าจะได้หรือจะเสียครับ จะเกลือไหม โอ้ครั้งแรกยังครับ เอาสวยครับสิบหกบาทครับ เอาสวยครับสองร้อยแปดบาทครับอีกที่ สวยครับผมสี่สิบแปดครับอีกที่โอ้โหห้าร้อยสิบสองครับ อีกที่โอ้โหสี่ร้อยแปดสิบครับ สวยงามครับผม ได้ไปเท่าไหร่ครับรางวัลก้อนโตโอ้โหแตกไปพันสองร้อยหกสิบสี่บาทครับผมโอ้โห ก็ไม่ถือว่าเกลือเท่าไหร่ครับก็ไปต่อครับมา อืมไม่มาครับไปต่อครับ ยังไม่มาอีกครับ สี่ครั้งสุดท้ายยังไง จะเกลือเหรอ จะเอาแค่นี้จริงๆเหรอ มาไหมโอ้ตัวสุดท้ายมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยโอ้สวยครับผมแบบนี้หมุนฟรีอีกสิบครั้งครับผม มาสิบสองครั้งมาดูสิครับโอ้สวยครับผม ห้าร้อยเจ็ดสิบหกครับ สวยครับผม อีกที หกร้อยครับโอ้โหหกร้อยสี่บาทครับสวยครับผมบังนี้หนึ่งพันหกร้อยครับโอ้โห รางวัลก้อนโตไปหนึ่งที ได้ไปพันหกครับ ไปลุ้นต่อเลยครับเหลืออีกสิบครั้งครับมา ยังไงอืมไม่มาครับ สวยครับผมสองร้อยแปดสิบแปดครับไหลอีกไหม โอ้ไม่ไหลครับได้ไปสองร้อยแปดสิบแปดบาทครับ อืมไม่มาครับ ยังครับโอ้โห มาหน่อยมาหน่อย โอ้โหไม่มาเลยครับ สวยครับร้อยยี่สิบบาทครับ อีกที่อืมไม่มาครับ เอาสวยครับผมห้าร้อยครับผม สวยครับผม ตอนนี้กำไรมารัวๆครับสี่พันแล้วครับผม ก็ถือว่า สุดจัดอยู่ครับ ดูครับผมบวกไปสี่พันครับผมงั้นก็ พอพอครับเซาเซาดีกว่าครับงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ โอ้ยังเหลือหมุนค้างอยู่ครับเอา ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับอย่าลืมครับ ค่ายเดอะวินแปดแปดครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับฝากด้วยนะครับ อยากให้เล่นเกมอะไรก็ลงเม้นต์มากันนะครับไปก่อนแล้วครับผม บวกไปสี่พันครับ สวยงามพระรามแปดเลยครับผม